ประสิทธิภาพในเชิงพลังงานนะครับของของของกระบวนการอัดเนี่ย ก็นิยามโดยเทียบกับ กระบวนการแบบ ideal adiabatic นะครับ มันก็คือกระบวนการ isentropic และ entropy คงที่นั่นแหละนะตามที่เรียน thermo มานี่แหละ ว่า ประสิทธิภาพนี่อะไรนะกระบวนการทางทฤษฎีของการอัดเนี่ยนะครับ ก็คือ isentropic เนาะ นี่นะครับ จริงๆมันทั้งกระบวนการ อัดคอมเพรสเซอร์หรืออัดด้วยปั๊มก็ของเหลวเนี่ยถ้าของเหลวก็เป็นปั๊มถ้าไอก็เป็นคอมเพรสเซอร์อย่างเงี้ยกระบวนการอัดเนี่ยทางทฤษฎีแล้วเนี่ยก็จะเป็น reversible adiabatic นะครับเป็นกระบวนการ adiabatic ย้อนกลับได้ เนาะ ก็คือ isentropic นั่นเอง ส่วน กลับทางกันก็เป็น turbine อย่างเงี้ย turbine กระบวนการทางอุดมคติของมันก็เป็นนี่แหละ reversible adiabatic หรือว่า isentropic process นะครับ งานที่ป้อนเข้า เมื่อกระบวนการเป็น isentropic เนี่ย เป็น เป็นปริมาณ งานต่ำสุดนะครับ ที่จำเป็นต้องการใช้ในการอัดแก๊สนะครับ แล้วก็ ที่มวล อัตราการไหลเชิงมวล M นะครับ จาก ความดันอุณหภูมิหนึ่งไปยังระดับความดันสองนะครับ กำลังจริงนะครับ ยังไงซะเนี่ยมันก็จะเกิน กำลังเมื่อมันเป็น isentropic เสมอนะครับ เพราะว่ามันมี loss นะครับมีความสูญเสียดังแสดงในรูป สี่จุดหนึ่งเจ็ด นะครับ ขนาดของ loss นะครับขนาดของความสูญเสียพวกนี้เนี่ยก็ ขึ้นอยู่กับประเภทของคอมเพรสเซอร์นะครับ แล้วก็ โดยประมาณแล้วก็ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวนะ อ่ะงั้น loss ที่เกี่ยวข้องมีอะไรบ้างก็เนี่ยครับ loss ที่มอเตอร์ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือเขาตีว่าประสิทธิภาพของมอเตอร์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี loss เนื่องจากแรงเสียดทานอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มี loss เนื่องจาก การไหลกับการถ่ายเทความร้อนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่รวมแล้วก็ สามสิบ แล้วนะโดยประมาณ ในทางปฏิบัตินะครับ ค่าประสิทธิภาพ isentropic เนี่ย เหนือ จะอยู่เหนือที่ที่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันเนี้ยถือว่าเป็นคอมเพรสเซอร์ที่ดีแล้วนะโอเคประสิทธิภาพ isentropic นะ สำหรับคอมเพรสเซอร์นะครับเขาจำกันที่ เจ็ดสิบ นะเกิน เจ็ดสิบ ถือว่าดีนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ มันยากสำหรับผู้ออกแบบนะที่จะ ทำให้ตัวเลขให้สูงกว่านั้นนะสูงกว่า เจ็ดสิบ นะครับ นะ ให้ดูรูป สี่จุดหนึ่งเจ็ด ก่อนไหมเอ๊ะเมื่อกี้เขาพูดถึงรูปอะไรนะ สี่จุดหนึ่งห้า คืออันนี้ สี่จุดหนึ่งเจ็ด คืออันนี้ อ๋อโอเคเดี๋ยวเราดู สี่จุดหนึ่งเจ็ด แป๊บนึงก่อนนะแล้วก็กลับไปอ่านต่อ ดูว่ากำลังสูญเสียที่ไหนบ้างนะครับ กำลังสูญเสียไปในมอเตอร์นะครับ แล้วก็ มาที่สูญเสียเนื่องจากแรงเสียดทานนะครับ แล้วก็ที่ปั๊มน้ำมันหล่อลื่นนะครับ แล้วก็ สูญเสียตรงกระบวนการอัดอันนี้นะครับ สูญเสียเนื่องจาก pressure drop นะครับความดันตก แล้วก็สูญเสียเนื่องจากการรั่วนะครับ ของพวกนี้ก็จะเป็นต้นเหตุที่ทำให้ กำลังจริงอ่ะมันแตกต่างไปจากกำลังทฤษฎีเมื่อมันทำงานเป็น isentropic นะครับ นี่นะนั้นประสิทธิภาพ isentropic ก็คือนี่แหละครับ กำลังที่ใช้จริงเมื่อมันเป็นเออโทษทำไม กำลังที่ใช้ถ้ามันทำงานเป็น isentropic หรือว่าทฤษฎีใช่ไหมเทียบกับกำลังที่ต้องจ่ายให้คอมเพรสเซอร์จริงๆว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้เขาแสดงว่ามอเตอร์เนี่ยอัดจาก ความดันหนึ่ง ที หนึ่งไปยังความดันสองนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวเขากำลังจะมาพูด สี่จุดหนึ่งแปด แนวโน้มนะครับของประสิทธิภาพ isentropic โดยทั่วๆไปนี่นะก็แสดงอยู่ในรูป สี่จุดหนึ่งแปด นะครับ มันไม่เกี่ยวกับ ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ แบบ เฉพาะอันใดอันหนึ่งคือมันไม่เกี่ยวกับว่าเป็น ผลิตภัณฑ์ ที่ เป็นยี่ห้อไหนรุ่นไหนอะไร ซะทีเดียวนะครับ ยังไงซะเนี่ยข้อมูลจากผู้ผลิตเนี่ยนะครับ ก็จำเป็นจะต้องดูนะครับคือเราจำเป็นต้องไปดูข้อมูลหรือว่าไปดูเขาใช้คำว่าปรึกษานะ คือยังไงซะเนี่ยเราก็จะต้องไปดู คู่มือนะครับไปดูพวกข้อมูลที่มาจากผู้ผลิตอยู่ดีว่าเขาสเปคมันมาเป็นยังไงนะ แล้วก็ นะเพื่อที่จะได้ เอ่อเหมือนกับ มองเห็นว่าตัวเลข จริงๆมันเป็นเท่าไหร่นะครับ นะ แล้วก็ ข้อมูลที่ตีพิมพ์เนี่ยมักจะแสดงนะครับมักจะแสดงหรือพูดถึงสมรรถนะหรือประสิทธิภาพอะ ใน ในรูปของ Refrigeration capacity ก็คือ ความสามารถในการทำความเย็นที่ทำได้นะ เช่น อันนี้เป็นคอมเพรสเซอร์ทำความเย็นกี่ตันกี่ตันอะไรเงี้ยนะครับ กำลังไฟฟ้าที่ต้องป้อนเข้านะครับแล้วก็ค่า ซี โอ พี ของมันนะครับ ค่าเหล่านี้เนี่ยก็จะสะท้อน ลักษณะ นะของประสิทธิภาพที่ที่ ผู้ผลิตเขาเน้นนะครับหรือว่าเป็นเป็นตัวเลขสำคัญนะครับ ก็ ก็อันนี้เขาก็ให้ ให้ แนวคิดว่าเออยังไงซะตอนที่เราใช้งานเราก็ต้องไปดูสเปคเครื่องที่มาจากผู้ผลิตนั่นแหละเป็นเป็นข้อมูลอ้างอิงนะครับ เพื่อจะได้ดูว่าตอนที่เราใช้งานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย ประสิทธิภาพมันตกลงยังไงจะได้แบบ ซ่อมบำรุงได้อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น ลักษณะนะครับของประสิทธิภาพ isentropic นะครับ สำหรับคอมเพรสเซอร์หลายๆชนิดนะครับ ก็ ถ้า pressure ratio สูงๆนะครับ pressure ratio สูงๆเนี่ย เราจะเห็นว่า ลูกประเภทลูกสูบอะ ประสิทธิภาพ isentropic เปลี่ยนน้อยที่สุดนะตกน้อยที่สุดนะครับ ส่วนพวกสกรูกับ scroll type เนี่ย ก็จะ ตก เร็วกว่านะครับตกเร็วกว่าแบบลูกสูบ เพราะว่าอันนี้มันก็มีข้อดีข้อเสียเนี่ยอย่างตรงนี้เนี่ยถ้าดูในแง่ของประสิทธิภาพ isentropic เนี่ย แบบลูกสูบดีกว่าใช่ไหมเพราะประสิทธิภาพมันค่อนข้างนิ่งเมื่อทำงานที่ ความดันสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ แต่สกรูกับ scroll ในความ ประสิทธิภาพ isentropic ก็ตกเร็วกว่าลูกสูบนะครับแต่ถ้าย้อนไปดูรูปก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้ามองในเชิง ประสิทธิภาพในเชิงปริมาตรอะนะว่าจะถูก อัด ได้หมดจดแค่ไหนนะครับ ถูกอัดได้หมดจดแค่ไหนเนี่ย ไม่มีการต้องไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีก๊าซเหลือค้างอยู่ใน ใน ตัว compression chamber อะนะครับลูกสูบแย่สุดเพราะว่าลูกสูบจะมี clearance ตรงหัวมัน เยอะอะยังไงก๊าซก็คงค้างอยู่ในกระบอกสูบและถูกอัดซ้ำอยู่แน่ๆนะครับ ไอ้พวก scroll กับสกรูเนี่ยมี ไอตกค้างอยู่ในตัว compression chamber น้อยน้อยกว่านะครับก็ต้องแลกกัน ในแง่ของ volumetric efficiency compressor ลูกสูบแย่นะ scroll สกรูดี แต่พอไปดู isentropic process เนี่ย ลูกสูบค่อนข้างคงที่นะครับ แต่ว่าสกรู scroll เนี่ยประสิทธิภาพตกเร็วหน่อยนะครับ ก็อ่ะ จบย้อนไอจบหัวข้อ สี่จุดหนึ่งศูนย์ เดี๋ยวหัวข้อถัดๆไปเขาคงจะเริ่มไล่คอมเพรสเซอร์แต่ละชนิดนะครับ คือทั้งหมดที่เขาพูดมาอย่างที่เขาเกริ่นไว้ในหนังสือเขานี่แหละว่า ตอนที่พูดในแง่มุมต่างๆเนี่ยเขาจะเอา คอมเพรสเซอร์ลูกสูบเป็นเป็นหลักในการอภิปรายเรื่องแง่มุมต่างๆเนาะ แต่เดี๋ยวเขาจะเริ่มไล่ตัวคอมเพรสเซอร์ ชนิดอื่นๆบ้างละนะครับ